ก่อนหน้านี้ดีเจแมนพัฒนพลและภรรยาสาวใบเตยสุธีวันได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวน DSI เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา 3 ข้อหาฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงทุนหุ้น Forex 3D โดยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา พร้อมทั้งขอนัดยื่นหลักฐานอีกครั้งในวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 ต่อมาดีเจแมนและใบเตยได้ขอเลื่อนเข้ายื่นหนังสือชี้แจงเป็นวันที่ 17 ตุลาคม พศ 2565 เนื่องจากมีข้อมูลจำนวนมาก จึงต้องยืดระยะเวลาในการรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน ล่าสุดดีเจแมนได้โพสต์รูปลูกสาวพร้อมแคปชั่นว่าหัวใจของพ่อรออีกนิดนะลูก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมจะไม่มีวันลืม เราจะผ่านเรื่องร้ายๆนี้ไปให้ได้ครับสำหรับความคืบหน้าคดี Forex 3D ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ตอนนี้ เมื่อวันที่ 28 กันยายน นายไตรยฤทธิ์ เตมะหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI แถลงความคืบหน้าคดีต่อสื่อมวลชน โดยได้รับการเตรียมออกหมายเรียก 6 คนสุดท้ายในกลุ่ม ซึ่งมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดถึง 3 ข้อหา ได้แก่ข้อหาฉ้อโกงประชาชน ข้อหากู้ยืมเงิน ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ ให้มารับทราบข้อกล่าวหาภายในวันที่ 11 ถึง 12 ตุลาคม 2565 ส่วน 6 คนที่ได้ออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้ จะให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2565 เช่นกัน